มากนะคะ สินค้าทุกตัวที่เดียนทำงานให้อยู่ ยังคงมั่นใจได้นะคะ เดียนยังคงจะทำงานต่อค่ะ แล้วก็บอกกับบรรดาทุกๆท่านที่ติดตามผลงานอาจารย์ยิ่งศักดิ์ เยอะมาก เดียนสู้ค่ะ ถัดจากวินาทีนี้ที่เดียนจะลงไลฟ์ไปเดียนจะบอกกับทุกคนเลยว่าชีวิตเดียนมีแต่เดินหน้าและเดียนสู้นะคะ เดียนสู้เพื่อให้เห็นความสามารถเดียนไม่เคยคิดจะเอาคืนใครค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจะก้าวเดินออกไปข้างหน้า แล้วคุณเหยียบคนอื่นหรือคุณทำให้คนอื่นเดือดร้อนก้าวเดินของคุณนั้นเป็นก้าวที่ไม่บริสุทธิ์ค่ะ เดียนต้องการเดินออกไปอย่างสงบ ตอนนี้ขอให้เดียนพักใจสักนิดหนึ่ง เดียนมีสามช่องให้เลือกค่ะ สามรายการ เดียนจะเลือกรายการที่เขา เข้าใจเดียนมากที่สุด ไม่ใช่ช่องไหนจ่ายมากที่สุด อยากเข้าใจเป็นตามนั้นนะคะ เดียนคิดว่าเดียนจะทำค่ะ เพื่อประโยชน์กับคนอื่น เป็นรายการที่คิดว่าเดียนว่ามีแนวความคิดและเป็นประโยชน์กับคนทุกคน เดียนสู้ตายค่ะ เดียนจะทำให้สุดความสามารถเดียนจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง เดียนเรียนทุกๆคนตรงนี้นะคะว่าเดียนจะไม่ออกจากวงการบันเทิงแล้วค่ะ เพราะความเสียหายมันเกิดขึ้นกับคนรอบข้างเดียนเยอะมาก เดียนยังอยู่ค่ะเดียนไม่ได้ป่วยหนักและเดียนไม่ได้ใกล้ตายค่ะเดียนยังสุขภาพดีค่ะ เดียนยังคงเป็นตัวแทนที่ยืนยันคุณภาพของสินค้าด้วยตัวเดียนเองอยู่ และเดียนก็ตัดสินใจแล้วค่ะเดียนจะพักโครงการร้านกาแฟร้านอะไรต่ออะไรไว้สักช้าอีกนิดหนึ่ง เดียนจะกลับมาทำให้ทุกคนเห็นว่าเดียนยังสุขภาพแข็งแรง แต่เดียนจะสู้กับทุกข่าวที่เกิดขึ้น ความเสียหายทุกอย่างเดียนจะรับผิดชอบเดียนจะไม่ไปเรียกร้องความเสียหายอะไรกับใครค่ะ แต่เดียนอยากจะบอกนะคะบางทีคนเราคิดอะไรคิดมุมเดียว คิดว่ามีแต่คนถามว่าทำไมไม่ทำรายการก็จำเป็นจะต้องตอบ แต่คิดไหมว่าสิ่งที่ตอบ ผลที่ตามมาคือความเสียหายของชีวิตของเดียนมากมายก่ายกอง แค่สินค้าที่เดียนพูดเนี่ย เป็นล้านแล้วนะ แล้วยังมีอื่นๆอีก